อยู่ที่วิไล มาที่จังหวะนี้ออกขวาวิไลสุขเปิดมากายไปเบิดเลย ยังได้อยู่เข้าซ้ายยังยิงบ่ได้มาจังหวะนี้เอาโอกาสมาแล้วได้ประตูเลยโอ้ออกนำไป
โอ้โห โอ้ถือว่าเริ่มต้นมานาทีเดียวของนครหลวงในเครื่องเวลาที่สองปลดล็อกได้ใบยิงขึ้นน้ำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
อืม เออ
เป็นสุขสวรรค์ไสยลิน
ยังบ่ถึงนาทีเลยตอนนี้
โอ้จังหวะ
สนุกธรรมวงศ์ไปแทนถือว่าโควต้าห้าคนเรียบร้อยเนาะ
คือในตัวนี้อาจารย์คำใส่ขอแรกเปิดหน้าแรก
อืม
กับสามสิบนาทีที่เหลือในตัวนี้บอสดเอาจังหวะนี้และได้หรือบ่ได้หรือบ่
ได้แล้วเนาะ
และก็ได้โอ้โห เอาในตอนนี้สองประตูต่อศูนย์แล้วทางนครหลวงเวียงจันทน์ยับห่างเป็นสองประตูต่อศูนย์
คนคนเก่าหรือบ่เนี่ย
โอ้เกมฮับของหลวงพระบาง
เป็นคนเก่าเนาะสุขสวรรค์ไสยลิน
คือบานเปิดเตะเจตัดภาพมานี่เหมือนจะบุมีตัวประกบ
เตะออกไปก่อน เก็บบานได้เป็นของไผ่อาคมอาคมดวน ยังด่วนกับน้อยตัดจังหวะนี้วิไลกุหลังสีเบื้องขวามีสุวรรณวิไลไหลมาลูกนี้แปะนิ่มๆเข้าเลย
โอ้โห จังหวะส่วนกลับแบบนี้หลวงพระบางบุกเพลินพยายามเอาคืนแต่สุดท้ายมาถึงประตูเพิ่มเติมอีกเป็นสามประตูต่อศูนย์จังหวะส่วนกลับของนครหลวงเวียงจันทน์
เป็นภูมินเนาะเป็นภูมินคำพิวงศ์
นี่นครหลวงมีโอกาสสูงเลยในการที่จะเข้าไปชิงชนะเลิศพบกับเสียงขวาง
เจ้า การแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ เอาเบิ่งจังหวะนี้ก่อนโอ้จังหวะนี้สวยงามเลียลากเข้ามายิงเรียบร้อยเลย
อื
โอ้ไอเดียดีอีหลีเด้อสำหรับวิไลกุลังสี
ม โอ้ถือว่าจังหวะนี้แต่งเองเสริมล้อเอง
อืม
เออถือว่าจบเองเลยเอาในตัวนี้สี่ต่อศูนย์ของนครหลวง จากการยิงของหมายเลข